สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยนะสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่ามีเรื่องมีประเด็นอีกแล้วนะครับอันนี้เป็นกูรูคนดังกูรูจอมดุอย่างรอยคีนนะครับโอ้โหออกมาจ้วกยับเลยเขาบอกว่าโอ้โหหยามกันหรือเปล่าหยามกันชัดๆถ้าแบบนี้น่ะทำไมไม่ส่งโรนัลโดลงสนามในเกมเมื่อคืนไม่หยามพี่โดหรือเปล่านะฮะมาฟังกันหน่อยอันนี้เป็นรอยคีนครับออกมาพูดออกมาให้สัมภาษณ์ในเกมเมื่อคืนนี้หลังจบเกมเขาก็ร่ายเลยนะฮะ ระดับตำนานกองกลางจอมดุอย่างรอยคีนเมื่อคืนนี้ครับออกมาจ้วกยับเลยนะฮะบอกว่าการที่แมนยูเนี่ยไม่ยอมส่งคริสเตียโนโรนัลโดลงสนามในเกมที่เจอกับแมนซิตี้เมื่อคืนนี้เป็นการแสดงความไม่เคารพต่อดาวยิงซุปเปอร์สตาร์อย่าง CR7 เมื่อคืนนี้นะครับโรนัลโดครับถูกใส่ชื่อเป็นตัวสำรองในเกมที่บุกไปเยือนแมนซิตี้แต่ทางกุนซืออย่างเอริกเทนฮากครับตัดสินใจไม่ส่งเขาลงสนามเมื่อคืนสุดท้ายครับผลการแข่งขันจบลงด้วยความพ่ายแพ้นะครับ6-3แล้วหลังจบเกมครับกุนซืออย่างเอริกเทนฮากก็ออกมาให้สัมภาษณ์เลยนะฮะบอกว่าการตัดสินใจที่ไม่ส่งคริสเตียโนโรนัลโดลงสนามเนี่ยเพราะว่าเคารพโรนัลโดนะครับจึงไม่ส่งลงสนามเพราะว่าสกอร์มันขาดไปแล้วอะไรประมาณนั้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับกลับกันเนี่ยรอยคีนครับไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมากกับเอริกเทนฮาก เลยบอกว่าผมคิดว่าแมนยูกำลังแสดงความไม่เคารพต่อคริสเตียโนโรนัลโดพวกเขาควรปล่อยโรนัลโดออกจากทีมไปก่อนที่ตลาดซื้อขายมันจะปิดตัวลงอ่ะ โอเคคุณเป็นผู้จัดการทีมและต้องการเพิ่มตัวเลือกให้กับทีมแต่คุณไม่สามารถเก็บโรนัลโดเอาไว้แล้วไม่ส่งเขาลงสนามมันเป็นไปไม่ได้ เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาลจะบอกให้ เทนฮากส่งโรนัลโดลงสนามในเกมยุโรปเนี่ยแค่1หรือ2เกมแค่นั้นและสถานการณ์จะยิ่งน่าเกลียดขึ้นไปอีกเมื่อฤดูกาลนี้ดำเนินไปต่อ ถ้าโรนัลโดต้องนั่งสำรองที่แมนยูทุกๆสัปดาห์เนี่ยสิ่งต่างๆจะยิ่งน่าเกลียดขึ้น ผมคิดว่าแมนยูไม่ได้แสดงอะไรออกมาเลยนอกจากการเหยียดหยามเกียรติโรนัลโด จริงๆอ่ะแมนยูควรปล่อยโรนัลโดไปเมื่อมีโอกาสนะซึ่งผมรู้ความจริงมาว่าโรนัลโดมีหลายตัวเลือกให้เขาย้ายไป แต่การเก็บโรนัลโดไว้เนี่ยแล้วก็ให้เขานั่งสำรองผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าตลกสำหรับผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่แบบโรนัลโด แมนยูโดนนำ 4-0 แล้วก็จริงแต่เมื่อคุณดูสถิติของโรนัลโดคุณจะเห็นได้ว่าเขามีโอกาสมากกว่าใครในการส่งลูกฟุตบอลเข้าไปตรงตาข่าย ผู้คนหมกมุ่นกับการเพรสซิ่งมากเกินไปผมว่าขอแค่ส่งบอลไปในพื้นที่ที่ถูกต้องเดี๋ยวโรนัลโดก็จะทำประตูให้พวกคุณเองโอ้เอาเถอะแต่ถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยผมคิดว่าโรนัลโดจะทำให้บรรยากาศในห้องแต่งตัวเสียแน่ๆเพราะด้วยธรรมชาติของโรนัลโดเนี่ยเขาจะต้องรู้สึกหงุดหงิดกับเรื่องวันนี้และวันพรุ่งนี้เขาจะมาร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ยังไงถ้ามีผู้เล่นบาดเจ็บ แน่นอนว่าโรนัลโดอาจจะได้ลงเล่นแต่เขาจะไม่ต้องการนั่งเพื่อรอคอยโอกาสแบบนี้ ผมบอกเลยคุณก็เห็นการอบอุ่นร่างกายก่อนเกมของโรนัลโดคุณเห็นเขานั่งบนม้านั่งสำรองซึ่งผมบอกได้เลยว่าเขาจะรู้สึกเจ็บปวดอย่างหนัก <sighs> ถึงแม้ว่าโรนัลโดจะประสบความสำเร็จมามากแล้วก็ตาม แต่ผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่และอยู่ในระดับท็อปทุกคนต่างต้องการลงเล่นทุกสัปดาห์ ผมจะบอกให้ โรนัลโดไม่ได้กลับมาที่แมนยูเพื่อมานั่งตัวสำรองในเกมดาร์บี้แมตช์หรอกนะ โอ้โห อันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของรอยคีนนะครับที่มีต่อคริสเตียโนโรนัลโดเมื่อคืนนี้ที่เขาไม่ได้ลงสนามนะครับ ก็ตามที่เห็นนี้ตามที่พูดนี้เลยนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับบทสัมภาษณ์ของรอยคีนครับคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าๆแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ